ไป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 เลยไปลูกไป สบายดีป้าลุงสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาเจนนี่ไปเพื่อนในก่อน ไปซื้อแมงกิโลแล้วก็สิพาไป โอ้ย <laughs> ไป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 เจอกันเด้อป้าลุงเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปไปขึ้นรถเลยมอเตอร์ไซค์เลยนี่
เอาเจนนี่ต้องคิด
นมเต้าหนึ่งนี่ ไปกันเลยให้แม่บายครับว่าจินนี่ ไปกันเลยพูนนั่งหลังพูนพี่น้องเลย พูน
บาย
บายบายบายประตู
บายบายกันมือนะ อู้อยากไปนะหมู จักไข่ขี่รถขี่รา ไป ไปวิวเฮียนหนังสือหาก็ได้ ฮอดโตยังกินนี่ฟอไฟฟอฟู มองไหม เละโตะน่ะ
ลังเดี๋ยวนี้พี่นางต๊อกต๊อกทีเดียว
มวยบอลอันหมองอันยังก็ห้องอันนี้ ข้าง
โอ้โห
หรือว่าเล็กนี่ไปจ้างเงินมันที่กวบกับโซ่อันนี้
เขาห่านสองเทื่อสามเทื่อเป็นยังไงไปว่าบ่ได้เห็นคนขี่บ่
โอเค วันนี้ก็มาหอดทางงามแล้วป่านนี้ ตกหากระเซ้า จะนี่หารอดินเลย
พี่นางเขาโชว์ได้แล้วกัน
เออ เออเพื่อนเราวันนี้นะ เออ ไปว่าคิดว่าเพื่อนนั่นสามมุมใช่ไหมนะ
เพื่อนเราเองนี่แล้ว
มันเจ้าอะไรครับ
ไปเพื่อนด้วย
แม่น ทางสิเปิดมันง่ายแท้เนาะ อินสแนล อินสแนลจับเรื่องเงินเดี๋ยวไปอันนี้ไปกัน
ชแนลชแนล
เป็นจังไดเจนคักบ่ลูก
เงินไปจ้ะ
เพื่อนสาวคำเพิ่นมาลูก เอาเงินมันบ่อยากลง
ใช้
เอาเงิน บ่อยากลง บ่อยากลงบัดนี้นะฮะเฮาเทือนไอเอ็มเฮ้ออินสแนล ทางไม่ไหวเลย กี่ประทางสิบ่เปื้อนแฮง มึงส่งแม่เบิ่ง เบิ่ง หาหอดเฮือนแม่ตู้เหียนแล้วป้าลุง ผู้เฮือนเลยตาเนาะผู้เฮาสิมาแม่งจิรอหั่นแหละมีหยังในถุงย่างถุงเจี้ยอัน ติดกระโหลกเพิ่นบ่นี่ ฮัลโหล เฮ้ย อ๋อตียังบ่แล้วบ่ใช่ ฮัลโหล
หาติดค่ะ
ติดข้างหันบ่ ยังเจี้ยยังนี่ อ๋อ แม่ตู้ไปนาติ เบิ่ง ไผเมือกูรุ่นอยู่นี่ เฮ้ย ตุ้ยๆ นี่ สบายดี สบายดีกัน ไป เอ๊ะ ยังเบิ่งยังกะตาเมือบ่ดุนอยู่ คนลำบาดนี่เฮ้ย โอ้ย ใช่ไปตู้น่ะ ตู้ไปหน้าบ่ใช่ ได้ติดพุ่น ติดพุ่น ติดพุ่นครัวบ่ใช่ สบายดีก็ใช่ คือหกแต่บัดนี้
คนอยู่เด้อบ่
ไปบ่
แล่นดีแต่พุ่นน่ะ
ตา
แล่นดี
มาไว้ มานาปึงดู ฮะ ห้องเดียว
คิดว่าห้องสองห้องน่ะ อันนี้ติดกะโหลกบ่
เรามาเฮ็ด ฮะ ยัง เฮ้ย มาละ มาละ อุ้ย เฮ็ดเอา เฮ็ดอาย มา มา มาละเบิ่งจักโต <laughs> เฮ้ย บางเนี่ยหนาเอ้ยยังคักแล้ว อกผิวเบิดมือมันนี่แก้เสื้อเอาหากอกนี่ โอ้ย งามบ่งาม เข้ากล้องปลอดภัยตาเอ้ย ฟิลเตอร์ให้เรียบร้อย เนาะเจน ฟิลเตอร์ให้เรียบร้อย บ่ต้องยาก
บ่ตา ฮะ แถวหน้าบ่
เจอมันจะรอ
ไปชามเทื่อละ
คุณน้ำโคกบ่ เอ๊ะ ลุงส่งนะฮะ ได้ลุงส่งน้องเนี่ย เอามาแถมแยงแม่นบ่ ซื้อไปกิโลแถมแยงนะวะ
ไปต่อทุนแล้วก็ว่า ไปต่อทุน อาชีพใหม่ อาชีพใหม่
อาชีพใหม่เก่าเลย
เก่าแล้วบ่
ตู้เลยซื้อไปฝากอันน้องสาวเราอยู่กรุงเทพฯ
น้องผู้ใดวะ
น้องสาวหล่าแล้วน้องแม่นบ่แม่นเนาะ
อุ้ย ตก บ่แม่นน้องแท้ น้องแบบ
ลูก
ลูกสาว
แม่นอีหลีนะ
เออ
น้องอยู่บ่
มาได้มีใช้เงินเนี่ย
ขอบใจเด้อ
ใจกัน
เฮ็ดเขิน สาวเฮ็ดเขิน ไปเบิ่งซ้ายไป โชว์ไปหน่อย เบิ่ง เบิ่ง บ่ลงก็เบิ่ง บ่ลงโชว์ไปแล้ว เป็นจังได๋ลูก ไปได้เงินภาษีนะ
บืนขี้ตมมาอึกกระทึกติ
โอ้ ขี่ประทามันสิบ่ยากปานนี้แหละ อ้าว มันใหญ่ขึ้นในตาบ่ใช่
บุญมา
อ้า ผู้สาวแพ้เคนเอก เฮ้ย บ่ใช่กล้องดอกเดียว แดง
เฮ็ดกลุ่นกลุ่นมาติ
<laughs> ไปหน้าไป ออกไป ไปใช่
แท้ก็ไปแท้ก็ไป
ได้บงกิโล
ไอ้รอยเช้าไปหนัก 38 ตัว
ก็ได้หน่อยแท้ เขาไปคุดเครือได้200-300เอาเงินถุงยางมันสิบตะมันสิบกัดถุงยางบ่นี่ บ่
เอามาถึงอย่างเอาซอยให้แม่ แต่บ่ไว้บ่มันจะบ่ไป
ใส่บ่ไว้ก็ได้เอาเงิน จังหน่อยเขาก็ยังหาเก็บเอาแล้วยังบ่
ใช่บ่ด่ะ เจน ทักบ่เจนเป็นไง ทางเปื่อนแห้งงามเลยพี่น้องเอ้ย บึ้มตึมตั้มมากันเลย
ตู้ไปนอนหน้าติ
ดิ้งติงดิ้งติงดิ้งติง เจนนี่เจนก็
นี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเนาะ ดอกรอด เป็นยังไงสีสันทั้งนอกทั้งในแต่ว่ายังไม่ทาสีนอกเนาะ นอนเนาะใช่กินข้าวยังใช่ไปนาน
มื้อนี้กินข้าว
เบิ้งบอกให้น้องส่งเบิ้ง
เข้าไปกินแกงน้ำไม้หน้าอุ่น
เพื่อนๆนะ มาขนมมาให้เอ็มเจ้า คิดว่าถ้าได้มาแต่หน้าสิดอก นอนเลย แกเสืออบผิวหากระยากินได้ใช่เหมือนเฮือครับ ขี้ปูนจนขึ้นเชือขึ้นศกอบจนเหือแตกเหือแตน ฮ้อนก็ฮ้อน ทางกับบ้านๆแบบนี้แหละพี่น้องพี่น้องเนาะ เปียกๆเสะๆโอ้ย
มายังไม่ปวดอย่างเลยมาสร้างเมื่อเลย
จ่ายเงินพอเดียว
เปิดประตูไว้คุณบ่
ใช้นี่ใช้นี่จะนี่จะนี่
ไม่
ว้าใช่นี่
ทางไปนั่งสิเปื่อนเลย
ใช่นี่
แป้งนี่บ่เปื้อนบ่เมื่อนี่เมื่อเงินเผา ได้กลัวบ่
ใช่กันแบบนี้บ่
บัดมาพี่ได้กินนี่นะ
ตุ้ย หนูไม่ส่งนะครับ ไป นี่ไงสิงุ่มอยู่นี่ เออ
บ่ได้มาแต่เหิงนะวะ
ผมผู้ชาย
เอ้ยบิวให้กกวกอยู่เอ้ยบิวให้บ่ไม่ใบให้ ไปว่าจะไปไปเมื่อไป ไปเมื่อไป
มีบนปล่อยเด้อ
ไปเอ็มไป ใจเมื่อไรมีตู้ใจดีมาหา
บ่จัก
ไว้จ้ะ
คนนี้ว่าคันว่ามื้อที่15
ดีชิมหาบ่
แม่น
ตึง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 บ่
ไม่มาคามนะเงิน มาคามนะลูกแค่ เนาะ
ภาคนั่นเด้อภาค
ผ้านั่นนะเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนใส่บ่
นี่ใช่ชงกระบาดนี่
อืม
มีหยังเอ็มเฮ็ดคือเรื่องแท้นี่นี่
คนบ้านคนไม่เคยเห็นเลยคือย่านคือแย่นนี่ดิ
เราญาติสบายนะ
ยายสบายโอ้ยสบายตอนเนอะเจ้า ตอนมาเอ็ม ไปเมื่อบ้านเลยป้าเมื่อใส่เพื่อใส่เพื่อยังป้าคำป้า
ทำนะ
ก็จะมาเซ็นอันนี้เลยเซ็น หนังสือเป็นเอกสาร ป้า เอาเงินเฮ็ดข่าวกล้องในเฮ็ดคือขาวเจื้อดิ เขาจังเขาจังได้ขายดอกครีมทาผิวเนาะ มาต่อด้วยร้านเพอ ร้านเพอ พากันหาเลาะดินเหยียบขี้ตุ่ม
ตกปรีทางเปื้อนติ
เอายังน้ำยังเอาเงิน เอาซาเขียวปั่นจอกหน่อยเด้อ เอายังเอ้ยดิเอ้ยดิเอายังมาเอ้ย
นี่ก็เอาเผือกคือกันบ่ หรือว่าชาเย็นชานมบ่
อ่ะเอ้ยดิเรียกก็ได้อ่ะเอาเมื่อสามแก้วเอ้ยดิเรียก
เอานี่เนาะ ตัวนี้เนาะ
ชานมปั่น
ชานมปั่นแล้วก็เผือกชาเขียว
โอ้ยสาวนวล เห็ดยังตู้หมวบหมวบอยู่ ปิดคำตึบเจ้ากันเนาะ
เออเมื่อจะละ7-8 โมง ของมือเบิดไว้ก็ปิดไว้บ่ของมือก็มาไว้ทันก็ได้ ของมือก็ทัน
คือว่าใช่ เด็กกับน้องใช่ เฮ้ย เฮ้ย
อันเดียวกันโดดติ
แกบอกกะแบก
เนาะฝนตกแล้วก็ขึ้น
เอาชื่อมึงจิรอให้เพื่อนเจ้าแหละ เพื่อนเจ้าชื่อมึงจิรอ
ทีนี้
ไม่ได้ตู้ห้อง
นี่เอ้ย มาแต่ใส เนาะ ไงตรง
คืน
โพดโพลงใต้คนนั้นตีตรง
คืนคืน
ปืนโดดบู หิวข้าว หิวข้าวเย็น เอ้ยอยากเจ้า
อันนี้มันเป็นกกหมากนั่นบ่
พลัมอีกพลัม มา มา เอา
เออ
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
มีเทือแล้วหากระถอดเสื้ออัน อบผิวโอเคนี่
แม่นแล้ว
แต่สิว่ามีเทือแท้มาแล้ว
ได้บ่กิโลนะ
ได้อยู่
ตัว500บ่
ตัว
ตัว500
500
ตัว500ก็คือสีง่ายบ่ใช่อยู่ สีง่ายอยู่
สิได้หัวออกไหม
โอ้ยฮ้อนนะเจ๊
ฝนตกแล้วมันฮ้อนติ
กูมีลมมีหยังติ
ฝนกลนเอาต
อันนี้ยังอันนี้ว่าเพื่อนไผนี่นะ เพื่อนไผนี่
อันห่านในป่าบ้านย่างแล้วสิมาเฮ็ด
โอ้ นี่ว่าที่เพิ่นมาส่งเนาะ
แนะนำใกล้ได้จากบ้านหาทางบริขายบัน
อันที่ว่าน้ำมันย่างอันน้ำหอมนะบ่
เออ
เออ แล้วชื่อบ่นะเดินนะบ่
ได้เลยบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
คักแท้เนาะ
เดี๋ยวว่าคนมีเงิน
เดินไพ่นี่อันสาวทอง
เดินตะวอนตะกิน
บอนอันนี้บอนแมงชุกนี่
เออเออ
เออ
ขาย370,000
เบิดนี่
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ขายก็ตอนนี้คือขายถูกแท้
ขายปีนี่แหละ
เออ
ต้องว่า400,000
ตอนวางแดงนี่
เออ
400,000นี่ยังพอเอาอยู่ได้นี่นะเนาะ
กวางเติมอยู่ได้เป็นเดินบ้านเนาะ
อืม
เราจะขายก็ตะกี้พุ่นน่ะว่าก็ตะกี้ว่า400,000 500,000
อืมคักแล้วอ่ะ เนาะบ่จักก็ชื่อล็อกนี่แหละว่าคือมันมีเงินดิเลย <laughs> อย่ากลัวเลย เออมันถามมีเงินพอซื้อนี่นะ3-4 แสนนะ
ชื่อว่าให้เจนี่นี่
ชื่อว่าให้เจนนี่ว่าเจนนี่ ว่าให้เจนนี่อยู่กับผัวบ่
ชื่อว่าให้นะมันก็ได้ดอก
ฮะ
นอกเด้
เออตัวนี้น่างามเพราะว่ามันเพียง
เด้เออตัวนอกก็จะขาย320,000
ตัวนอกนะที่เพื่อนสารา
ตัวอันอภัยนั่นตัวนะ
ที่หน้าสารามันนะ
อืมตรงขามันบ่ให้เป็นให้หน้านะ
เอาอันมันใกล้กับขามันจักบ่อันรุดขึ้นเมียนหั่นจ้ะ
เพิ่งหัวเฮือแต่นายเด้วางลูกดินขึ้นไว้เด้
บ่ได้สังเกตเบิ่ง
เดี๋ยวไปเด้อเมือง
320,000ตัวนั้นเราจะ
อื
เราชื่อเราเดินพอเด่นดีเด้แต่กี้แล้วบ่เห็นตัวนี้ได้
ม อืม
เราจะมาพูดใส่ตัวนั้นโดด
อืม
มาที่เราบ่ได้ว่าจะขายว่าอีนางสิมาอยู่
อืม
ว่าอีสีสว่างสิมาอยู่ได้โดดเราขายอยู่นี่มาเอาแต่เอาแล้ว
ก็พอแล้วเนาะพอชื่อได้ว่ากวงบ่กวง
แล้วบ่400,000แล้วยังสิเอาอยู่เนี่ย
อืมเราเนี่ยเราคือขายถูกแท้เนาะ
เอามาซื้อเสียตาย
เออแม่นได้ซะ
พ่อขายได้
ขาย
เออ
ซื้อเสียตายนี่
มาชื่อหลายปีเดี๋ยววะ
ต้อง4-5 ปีแล้ว
ธรรมดาอยู่เนาะได้กำไรอยู่ คักอยู่ บัดชีว่านอกบ้านก็แม่นนอกบ้านเนาะฉันในบ้านก็แม่นนะพอดีนั่นเลย
เดี๋ยวต่อไปก็สิได้บ้านได้หัว
เออแม่นแล้ว
ยังบ่ใช่มันน้องหน้าไม่ใช่ปึ้งยัง
ปุ่มเฮ็ดบ่เช็ดบัตรสปอร์ตไหมมันเบิดแต่เมื่อเซ็นในบ้านเราบ่อยู่ กี้มาหอดเรือนแล้วป้าลุงเอ๋ยพาลูกสาวละไปเที่ยว เที่ยวขี้ตุ่มอ้ามือกำกลางอ่ะมือกำกลางกักแตะนี่เบิ่ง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 ใส่เบิ่งนี่เด้อป้าลุงเด้อ ป้าฮอด ผมยังทรงเก่าอยู่ป้าลุงเอ้ย คุ้มคักขนาด สองมื้อเลย สองมื้อนี่เนาะ เอ้ยดีเปียให้ มื้อบ่ได้สิแก้ให้มันแบบ ไปมันแบบฟูๆ ไปเลย มื้อนี้หน้าตาก็แบบบ่ได้แต่งเนาะ อบผิวคัก หืนหอมชื่นใจ ชื่นใจ ใส่ชุดยางอบผิว เหื่อแตกเหื่อแตน แก้แล้วก็ไปเลยกิน เอาเพลงแม่เลย เอาเพลงแม่เลย เจ๊ เจ๊ เพลงดู เพลง เพลง จุ๊บ เพลงนี่ แพงกันก่อน ไป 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 แพงแม่นะ โอ้ย ลืมตา ลืมตา แพงแม่นะ ไหน อาบน้ำหากระยายกันนี่คือสีชมจม แพงนะแม่ แพงแม่นะ บ่แพงกันบ่ หมวยไปน้ำใด หมวยไปน้ำใด โอ้ หน้ามันคักกะดี ผมกับมันบาดนี้ บืนมาแก้แล้วก็สิซาเลยบืนนี่ เฮ็ดแบบฟูๆ หั่นนะ เฮ็ดแบบงอๆ งุ้งๆ หั่นนะ บืนเช้าสิแก้บัดเดียว ไป ไม่กิโล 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 แพงเด้ ไผบอกข่อยบ่แพงลูก ไผบอกข่อยบ่ใส่ใจลูก เออ ข่อยพักขี้ตมเลย <laughs> มือกำกลาง จ้าจ้า เก่ง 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 ย่อบ่ ใช่มักย่อนะ อ่ะ มาเบิ่งแมง กินหน่อยหนึ่งเนาะ เอาไว้ลูก เอาไว้ชุงๆ น้องสิเด่นนะ ยังมีแต่คำค้าง เจ็ด เจ็ด โอ้
เจิดนี่ก็ได้ เจิดพุ้นเจิดพี่อยู่ โอ้ ตีนน้องเนาะ
กินหน่อยหนึ่งเลิกเลย กินไปดิไป